สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้นะครับ จะมา ลองทำนะครับ หลังจากที่ศึกษาใน YouTube นะครับ จากหลายๆท่านผู้เลี้ยงไก่นะครับ วันนี้จะมาทำอาหารการลดต้นทุนดูนะครับ ใช้ นะครับต้นกล้วยนะครับในการใช้ต้นกล้วยนะครับ ผสมหลายๆอย่างนะครับ วิธีแรกนะครับ หั่นต้นกล้วยนะครับ บางๆนะครับ อันนี้เป็นสูตรที่ประยุกต์ใช้ของผมเองนะครับ ผมก็เพิ่งหัด เลี้ยงไก่เหมือนกันครับลองทดลองเลี้ยงดูนะครับ ลองให้อาหารดูนะครับ เป็นทางเลือกนะครับ บางวันก็ จะเสริม เป็นอาหาร หัวอาหารเม็ดอย่างเดียวนะครับ บางวันก็จะเสริม เป็นพวกอาหารเสริมลดต้นทุนนะครับ เพื่อเป็นขั้นตอนนะครับ ก็ในขั้นตอนต่อไปนะครับ สำหรับผมนะครับจะใช้ เป็นการปั่นบดนะครับ ให้กับไก่นะครับ เพราะว่าไก่ บางตัวก็ยังเล็กอยู่นะครับ เพื่อเป็นการ ให้ไก่นั้นกินง่ายนะครับ ก็จะปั่นให้ละเอียดนะครับ ไก่ก็จะกินง่ายขึ้นครับ เรา ตอนนี้ก็ เป็นการปั่นนะครับ มันต้องใช้มือเขย่าด้วย พอดีผม ถือมือเดียวครับก็เลยปั่นลำบาก พอปั่นเสร็จแล้วนะครับ ก็ เข้าขั้นตอนการผสมเลยนะครับ ย้ำนะครับ อันนี้เป็นสูตรของผมเองนะครับปั่นแล้วก็จะละเอียดแบบนี้นะครับ พอโตแล้วผมก็จะใช้เป็นวิธีการสับเอานะครับ ก็จะไม่ได้ปั่นแล้ว นี่เป็นลำนะครับ เป็นลำ อันนี้เป็นหัวอาหารนะครับ หัวอาหารไก่นะครับ เป็นหัวอาหารไก่เล็กนะครับ อันหนึ่งนะครับ ผม จะใส่ให้กินเป็นวันเว้นวันนะครับ เป็นวิตามินไก่นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นแร่ธาตุนะครับ เป็นวิตามินแร่ธาตุนะครับ คนก่อนนะครับ แล้วก็มี กากน้ำตาลนะครับ นี่เพิ่งสั่งมาใหม่เลยกากน้ำตาล ใส่ลงไป ก็ฝากอีกนิดนึงนะครับ ให้แนะนำเพื่อนๆนะครับ กากน้ำตาลนี้ ผสมน้ำดีกว่านะครับ จะได้ละลายแล้วก็เทลงเลยนะครับ อันนี้ผมลืมไปนะครับ ผมเทลงก่อนนะครับ ไม่เป็นไรครับ แล้วก็เราก็เติมน้ำไปเลยครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองให้ไก่กินนะครับ ทดลองให้ไก่กินว่าไก่เราจะชอบมากแค่ไหนนะครับ จะกินดีไหมนะฮะ ไปกันเลยครับผมครับก็วันนี้ แดดร้อนนะครับ ฝนกำลังจะตกครับ คอกเรากำลังทำใหม่ครับตอนนี้ อาจจะการให้อาหารไก่อาจจะดูลำบากหน่อยนะครับ ฟาร์มเราเป็นฟาร์ม เลี้ยงแบบผสมผสานนะครับ อันนี้จะเป็นกบนะครับ บ่อกบ จะมี อันนี้ก็ กำลังทำนะครับ เป็น คอกนกกระทานะครับ ไก่มีไม่เยอะนะครับ มีเป็น พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์นะครับ เป็นการทดลองเลี้ยงนะครับ จะลองเพาะดูนะครับ ก็ถือว่ากินดีนะครับ ส่วน ฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะเป็น คอกนกกระทานะครับ ซึ่งเราก็เอามาทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เหมือนกันนะครับ ก็จะมีไก่แจ้ด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นลูกไก่แจ้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไก่ตีนะครับ เอาไว้เลี้ยง ขันตอนเช้านะครับ อันนี้ก็จะเป็น นกกระทานะครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ นี่ก็จะมาทำ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทำไข่เชื้อกันนะครับ ตอนนี้มีฟักอยู่ในตู้อยู่ ร้อยฟองนะครับตอนนี้กำหนด 5 วันนะครับ เราก็จะได้ชมกันนะครับครับ แล้วก็จะเห็นนะครับไก่นะครับ ก็กินดีนะครับ กินดีนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ฟาร์มพอเพียงนะครับ เกษตรยุคใหม่นะครับ เป็นแนวผสมผสานนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูวันนี้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ